เรื่องงานช่างไม่ใช่เรื่องยาก ช่างประจำบ้าน จะพาคุณไปซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านแบบง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวคุณเอง ทาง YouTube ช่อง prd7podcast เข้าใจง่าย ฟังสบาย ฟังได้ทุกที่
สวัสดีครับพบกับรายการช่างประจำบ้านทาง YouTube ช่อง prd7podcast Podcast ที่รวบรวมรายการสาระความรู้มาให้ฟังกันถึงบ้าน ซึ่งรายการช่างประจำบ้านโดยผมธรณินทร์แก้วบัวไขจะมาให้คำแนะนำเรื่องการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านเบื้องต้น เพื่อให้เราสามารถซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออื่นๆที่ชำรุดเล็กๆน้อยๆให้กลับมาใช้งานได้ทำให้ยืดอายุการใช้งานและประหยัดค่าใช้จ่ายครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เครื่องมือคู่ใจของคนรักความสะอาด โดยเฉพาะบ้านที่มีรถ มีลาน หรือมีคราบฝังแน่น ใช่แล้วครับ นั่นคือเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนั่นเอง ใครที่เคยล้างรถ ล้างพื้น ล้างกำแพงด้วยสายยางธรรมดาแล้วเหนื่อย ลองใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงดูครับ รับรองสะอาดกว่า ประหยัดแรง และยังประหยัดน้ำได้อีกด้วยครับ แต่ก่อนจะซื้อต้องรู้จักชนิดของมัน หลักการทำงาน และวิธีใช้ที่ถูกต้อง เพราะถ้าใช้ผิดอาจพังหรือพ่นโดนของเสียหายได้เหมือนกันครับ หลักการทำงานและส่วนประกอบ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงทำงานโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์สร้างแรงดันให้กับน้ำในท่อ แล้วปล่อยออกมาทางหัวฉีด น้ำที่ออกมาจึงมีแรงพุ่งมากพอที่จะชะล้างสิ่งสกปรก คราบตะไคร่หรือดินโคลนได้ครับ ประกอบหลักของเครื่องฉีดน้ำมีอยู่สี่ส่วนครับ ส่วนแรกคือมอเตอร์นะครับหรือเครื่องยนต์ สร้างตัวเป็นตัวสร้างแรงดันนะครับ ส่วนที่สองคือปั๊มแรงดันสูงนะครับที่เรียกที่เขาเรียกว่าปั๊มนะครับ สูบน้ำให้เกิดแรงดันต่อเนื่อง สาม ท่อยางแรงดันสูง ทนแรงดันได้สูงไม่รั่วง่าย สี่ หัวฉีดนะครับ หรือเขาเรียกว่า โนเซิลนะครับ ควบคุมลักษณะของสายน้ำ เช่น แบบพุ่งตรง แบบพัด หรือแบบหมุน แรงดันของเครื่องทั่วไปจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาร์ ยิ่งแรงดันสูง น้ำก็ยิ่งพ่นแรงขึ้น แต่ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับงาน ไม่อย่างนั้นของอาจพังแทนจะสะอาดครับ ประเภทของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมีหลายประเภทครับ แบ่งตามการใช้งานได้ประมาณนี้ แบบที่หนึ่งครับ แบบใช้ไฟฟ้า นะครับ หรือเขาเรียกว่า Electric Pressure Washer เหมาะกับงานบ้านทั่วไป เช่น ล้างรถ ล้างพื้น ล้างกำแพง มีน้ำหนักเบาแล้วก็เสียงไม่ดังมาก แบบที่สองครับ แบบใช้เครื่องยนต์ หรือเขาเรียกว่า Gas Pressure Washer แรงดันสูงเหมาะกับงานหนัก เช่น ล้างคราบน้ำมัน ล้างคอนกรีต ใช้ได้แม้ไม่มีไฟฟ้า แต่เสียงดังและต้องดูแลเครื่องยนต์ครับ แบบที่สามครับ แบบพกพา แบตเตอรี่นะครับ ใช้ล้างจักรยาน มอเตอร์ไซค์ หรือพ่นน้ำต้นไม้เบาๆ แรงดันไม่มาก แต่สะดวกพกง่ายครับ
คุณกำลังฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
เลือกให้เหมาะกับงานครับ บ้านทั่วไปใช้เครื่องไฟฟ้าก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องถึงขั้นเครื่องยนต์นะครับ การใช้งานอย่างปลอดภัยและคุ้มค่า หลายคนพอได้เครื่องมาก็อยากลองพ่นทันที แต่ต้องระวังครับ เพราะแรงน้ำมันมากพอจะทำให้สีรถถลอกหรือไม้แตกได้ พี่หมื่นมีเคล็ดลับให้นะครับ หนึ่ง อย่าฉีดใกล้เกินไป ควรห่างจากวัตถุประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร สอง เลือกหัวฉีดให้เหมาะ หัวพัดแฟนเหมาะกับพื้น หัวพุ่งตรงเจ็ตเหมาะกับคราบฝังแน่น สาม ไม่ควรฉีดโดนคนหรือสัตว์เลี้ยง เพราะแรงดันน้ำแรงมากอาจบาดเจ็บได้ สี่ อย่าใช้กับของเปราะบาง เช่น กระจกบาง สีรถใหม่ หรือปลั๊กไฟ ห้า หลังใช้งานควรปล่อยน้ำออกจากเครื่องเพื่อป้องกันตะกันและสนิมในปั๊ม การดูแลรักษาครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงจะอยู่กับเราได้นาน ถ้าดูแลให้ถูกวิธีครับ ประการแรกครับ ตรวจกรองน้ำก่อนใช้ทุกครั้ง ป้องกันเศษดินเข้าไปอุดปั๊ม สอง ไม่ใช้เกินเวลาที่กำหนด เปิดต่อเนื่องนานเกิน ยี่สิบ นาที อาจทำให้มอเตอร์ร้อน สาม ระบายน้ำออกหลังใช้งาน โดยเฉพาะถ้าเก็บไว้นาน สี่ เช็คสายไฟหรือหัวฉีดเป็นประจำ ห้า หมั่นหล่อลื่นซีลปั๊มตามคู่มือ มาถึงช่วงถามตอบผู้ฟังนะครับ คำถามจากคุณพจน์จังหวัดนนทบุรีครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงใช้กับน้ำบ่อได้ไหมครับ เพราะน้ำบ่อมีตะกอนเยอะ ถ้าไม่กรอง ปั๊มจะพังเร็วครับ อีกคำถามจากคุณนิดบ้านโพนะครับ อยากล้างรถเองใช้แรงดันเท่าไหร่ดีครับ พี่หมื่นขอแนะนำนะครับ แนะนำให้ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาร์ก็พอครับ แรงเกินไปจะทำให้สีรถลอก โดยเฉพาะรถที่เคลือบแว็กไว้ ช่วงนี้มาสรุปกันเลยนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้บ้านสะอาดไว ทั้งล้างพื้น รถ กำแพง หรือแม้แต่รดน้ำต้นไม้ก็ยังได้ แต่ต้องใช้ให้ถูกวิธี และอย่าลืมดูแลหลังใช้งานทุกครั้งครับ วันนี้ช่างประจำบ้านแนะนำกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจให้ติดตามในรายการช่างประจำบ้าน ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาทาง YouTube prd7podcast Podcast ดีเพื่อคุณ สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube prd7podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast